สวัสดีครับผมแทนแทนเด็กเล่นบอลนะครับ วันนี้แทนแทนจะมาเดาะส้นครับ ไปถามโค้ชกันนะครับว่า โค้ชจะบอกยังไงวิธีทำเทคนิค Tactics นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามโค้ชกันเลยนะครับ ไปครับ
เอาขึ้นที่แรกนี่เอาควางสามเที่ยก่อนจังเอาไปทางหลัง มันจังบ่เพมันจังสิค่อยเฮ็ดได้ไป ถ้ามันเหนื่อยเหนื่อยสุนน่ะมันเตะสุนแล้วมันสิพุ่งหนีไปทางอื่นอย่าเฝ้าเอาไปสุนก่อน เอาไปข้างสองเที่ยสามเที่ยจังเอาไปทางหลัง มันจังบ่ออกมันจังบ่เพไป มันอยู่บ่อยู่โตก่อน ไปเฮ็ดลองมึง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ยายพูดคือแบบไหนนะครับ
ไปดูเลย
ยายให้ตั้งข้างเท้าด้านนอกนะครับพอตั้งข้างเท้าด้านนอกได้แล้ว ยายจะให้เดาะส้นเลยนะครับ
จังบ่เพ
แบบนี้นะครับ
มันเป็นตะเพเอาคางใส่อีกเลย
ดูว่าแทนแทนจะเดาะส้นทำสถิติได้กี่ครั้ง ไปดูกันเลยครับ เมื่อกี้นะครับเดาะได้ สี่สิบสอง ครั้งนะครับลองไปฝึกดูนะครับ การเดาะบอลได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของฟุตบอลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แทนแทนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย วิธีการเดาะส้นนะครับ ให้บอลโดนตรงนี้นะครับ ให้ตั้งด้วยข้อเท้าด้านนอกนะครับ ให้บอลโดนตรงนี้ แล้วก็ให้เดาะส้นสลับด้วยส้น ให้โดนส้นตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ